สวัสดีค่ะ วันนี้แอดพามากินปานีปูรีนะคะ เป็นอาหารว่างทานเล่นของคนอินเดียนะคะ แอดก็พามาที่นี่เลยนะคะ ริมหาดพัทยาค่ะทุกคน บรรยากาศร้านนี้นะคะ ก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ ส่วนผสมของเขานี่ค่ะ ก็จะมีมันบด อันนี้เป็นมันบดนะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นน้ำมะขาม นี่แบบนี้เลยมีเป็นหัวหอมแบบนี้นะคะ
แล้วก็จะมี
หั่นมาเป็นชิ้นๆเล็กๆ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำปูรีของเขานะคะ จะเป็นแบบน่าจะเป็นแบบว่าน้ำกลิ่นแบบเครื่องเทศเครื่องเทศหน่อยนะคะกินนะคะเขาก็จะเจาะให้เป็นรูเป็นรูแบบนี้นะคะ
วิธี
แป้งของเขาก็จะแบบกรอบๆเนาะ แล้วก็ใส่มันบดลงไป บางที่นะคะจะเป็นแบบว่ามันต้มที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่นะคะ นี่ใส่น้ำมะขามลงไปค่ะ ใส่หัวหอม หอมหัวหอมมากเลย แล้วก็ใส่เป็นน้ำปูรีนะคะ น้ำปูรีไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างนะคะ จะกินแบบเครื่องเทศแรงมากเลยนะคะ พี่คนนี้ก็ชอบมากชอบกินแบบอาหารอินเดียนะคะ เขาก็จะแบบอร่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าพี่คนนี้นะคะ เขาจะแบบฝืนนิดนึง เมื่อคืนก็แบบไปกินอาหารอินเดียมาเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ใช่ปูรีนะคะ นี่พี่เขาก็จะฝืนๆนิดนึง เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ เมามาก ส่วนแอดนะคะก็โอเคก็ได้นะคะ เจาะรูไปแบบนี้นะคะ ใส่มันบดลงไปค่ะทุกคนนี่กินแบบนี้ขอใส่น้อยๆแล้วกันนะคะ ก็แบบ ใส่หัวหอม ใช่หัวหอม แล้วก็มะขามน้ำมะขาม ใส่น้ำปูรีลงไปนะคะ คนๆๆให้มันแบบ ให้มันเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ นี่แล้วก็กิน หน้าแอดก็จะเครียดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบกินเครื่องเทศก็แรงนิดนึงนะคะ ก็รสชาตินะคะก็จะเปรี้ยวๆหวานๆออกเครื่องเทศมันๆอะไรประมาณนี้ค่ะ พี่คนนี้เขาจะชอบมากเลยนะคะ อาหารอินเดีย บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้ค่ะ โล่งๆ มีคนอินเดียส่วนใหญ่เลยค่ะ ที่มานั่งกินแบบว่านั่งทานเล่นชิลๆนะคะ ชุดหนึ่งนะคะก็ประมาณ 99 บาทนะคะ จะได้ 8 คู่ค่ะ ทุกคนก็ ไม่แพงนะคะ ถูกๆค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะก็เด็กเสิร์ฟก็จะมีเป็นน้องผู้หญิงคนไทยค่ะ พูดไทยได้ แล้วก็จะมีคนอินเดียนะคะเป็นเด็กเสิร์ฟอีกคนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่านะคะ ร้านก็จะอยู่แบบว่าริมทะเลก่อนถึง walking นะคะ ทุกคนจะอยู่ซ้ายมือนะคะ เขาก็จะมีป้ายเขียนอยู่นะคะร้านนะคะก็น่าจะชื่อบริยานีนะคะ
ชื่อ
เป็นป้ายใหญ่ ๆ เลย 99 บาท ปูริยานี แล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกนะคะ 99 บาทนะคะ นี่ใส่หัวหอมลงไป เจาะให้เป็นรูแบบนี้เลยนะคะ ใหญ่เล็กก็ แล้วแต่นะคะ ให้มันใส่ลงไปได้นะคะ ใส่น้ำมะขาม นี่บางที่เขาก็จะเป็นแบบว่าน้ำมะเขือเทศนะคะ แล้วแต่อาจจะสูตรไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย